ครับผมผมนายเถินใส่แสกมาครับวันนี้ผม มีอย่างน่าครับมาเนี่ยยำเชียงในหมูนะครับ ก็แรกเขามาตั้งไฟก่อนนะครับผม มาพอครับ ก็แรกก็จุดไม่เกี้ยก่อนนะครับผม ผมตอนนี้ก็ไปกันที่แล้วครับผมก็ตั้งน้ำนะครับผมเลยเอาเชียงในหมู เทลงไปเลยนะครับผม แล้วก็รอให้มันสุกนะครับ ครับ ไม่ใช่สุกแล้วนะครับผม ตักไปถ้วยนะครับผม ตักออกของเสี่ยงนะครับ ถ้าบ่เสี่ยงจะเสียของครับผม พักนะขวดห้อนนะครับ ครับได้แล้วก็ไปหั่นเลยนะครับผม
พอ
ต่อไปก็เป็นการเนี้ยน้ำยำของนะครับ อันนี้หมูสดนะครับ หัวจะรุ่นนะครับ ใส่ไปครับผม นี่เกียร์ใส่สักหน่อยครับถ้าใส่หนัก ก็ใส่แล้วครับ อันนี้ก็มะนาวนะครับ เสียงมะล่างครับผมอยู่ในตรงครับ นะครับพี่ตามใจชอบเลยนะครับ กี่เจ้าของครับผม แล้วก็น้อยครับ ครับต่อไปก็เป็นการ ตีหมูใจสอบนะครับผม
จานได้ยังครับ
ซอยครับผม
เอ๊
ซอยเป็นตีนเป็นตีนทั้งหมดเลยนะครับผมหมกพอครับนะครับ ทำเสร็จแล้วเราก็ใส่เขียงในเลยนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับสีสันน่ากินนะครับผม มาลองกินครับลำมาลำก็พอนะครับ นะครับผมตะไคร้ ครับตัวสี อืมนะครับมากินครับมากิน อืม นะครับ เดี๋ยวครับตัวนี้ ครับ ขั้นตอนครับครับคลิปนี้กลับมามีนะครับ ฝาก ก็ไลค์ครับผม ถ้ามีผิดพลาดก็ติชมกันได้ครับผมจะมาแก้ไขครับวันนี้ขอบคุณครับผม